เมื่อก่อนเรา
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับ วันนี้เรามาหาตาชานที่ทุ่งนา
เรื่องลี้ลับมากมาย
อ่ะฮะ
ครับ
สมัยแต่ก่อนนะ
ค่ะค่ะตา
เออ ตั้งแต่ตาตั้งแต่พ่อแต่ตาแต่ยายมาอยู่ตรงนี้นะ
คุณทวดคุณทวดเนาะ
อ๋อ
เออ
หมายถึงว่า
แต่ก่อน
มีเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่เราก็ไม่นึกว่ามันจะเกิดอย่างนี้ขึ้น
ครับผม
ไม่คิดว่าจะมีหนองสระใหญ่อยู่ตรงนี้ ไม่คิดว่าจะมีปู่พญานาคขึ้นมาตรงนี้
ครับผม
เออ
ไม่คิดเลยนะฮะ
เออ
<laughs>
อ๋อ
ไม่
อ๋อมีมีคนแปลมีคนแปล
มีคนแปลให้ครับคุณยายสมควรแปลให้
มัน มันเป็นภาษา มันเป็นภาษาอะไรไม่คล่องแคล่วนะ
ไม่เป็นไรค่ะตา
ภาษาพูไทยครับบอกครับ
ค่ะ
มันมีมันมันมีเหมือนกันภาษา
แต่โพแต่แม่
ภาษาปกติ
อ๋อ
เราผู้ไทยมันสบายอยู่แหละ
ครับผมเป็นยัง
ผู้ไทยเนาะ
ครับผมว่าได้
บางคนก็ฟังบางคนฟังไม่ออกฟังไม่ยากเพิ่นแล้วเนาะ
ครับ
เขายังละโอ๊ตฟัง
ฟังยากเนาะหนองอันนี้นะมันเป็นหนองน้ำไม่เคยแห้งจ้าเธอหนอง
น้องหลวงใช่ไหมคะ
หนองหลวง
นะเขาเรียกว่าหนองหลวง
ครับ
ค่ะ
หนองอันนี้หนองสางนอนหนองสางหนองเสือสมัยตะกี้
อืม
สางตะกี้มันเป็นป้ายเป็นดงหลายเนาะ
ครับ
เออย่ามวันศีลมาน่ะคนลงดินน้ำเซลๆยามคืนเสียงโหเซลๆมานอนก็หน้าตามานอนอยู่ที่อย่างนี้ได้นะ
แล้วตารู้สึกยังไงครับ ตอนได้ยินเสียง
แต่ว่าลงไปหาเบื้องแล้วไม่เห็นเผยไร
ไม่เจอ
เออไต่กระบองลงไปเบื้องแล้วไม่เห็นคนเห็นไปเลยแต่ว่าเวลาเฮามานอนเถงนะเสียงเขาดิ้นน้ำเสียงเขาโหนะเจาะเดี๋ยวเซ่ๆเด็กหน่อย
อืม
อันนี้ตาเว้าความจริงได้
ครับตา
แต่ว่าตามานอนเนี่ยตานอนไม่ได้นอนนอนไม่รับเขามาย่อ
อืม
เขามาจกมาแย่อยู่หั่น
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนแต่โพแต่เม่น่ะได้เผลือว่าจันได้ได้เผลือได้ไหได้เผลือนี่ล่ะ
เออ เขาไปขุดไห้ขุดหน้าก็ได้ไห้ได้ได้ไห้ได้ท่องได้ขวานได้เปลือสิ่งสิ่งที่
เป็น
เป็นครอบครัว
เผลือเนาะ
เออ เป็นเป็นเป็นของของโบราณของโบราณนะ
เก้าดอนนี้นะ
บางที่ก็มีเล็กในเป็นบ่ลิดเล็กในเขียนไฟนะบางที่ก็มีพวงหลาล่ะ
เป็นของโบราณ
เป็นของโบราณนะขุดมากก็เห็นล่ะ
คุดคุดสาวหน้านะแต่โพแต่เม่คนคุดที่สาว
แต่เฮาเอาเอามาถูเสื้อน
เสร็จกับลง
มะนาวซื้อใบมะขามเบิ้งมันละเป็นสีทอง
ครับ
เห็นเฮาได้ตัวนี้ ปีนั้นประธานได้อันได้โปะสางมาโปะสางมาลมแห่งได้โปะสาง
ค่ะ
ปีปีสามสามนี้กลมๆนะแล้วมาแล้ว เอามาไว้อยู่ที่
ตาตาหม้อหม้อทองดิไก่แต่นี่ไก่อยู่บ่ไม่ได้ไก่
ประมาณสองลักกิโลจะนี้ไป
กระทะทองแม่นบ่ตา
นะ
กระทะทอง
มันเป็นกระทะบ่หรือมันเป็น
มันเป็นมันเป็นหม้อทอง
หม้อทอง
หม้อหกหูหม้อทองหกหู
หม้อทองหกหู
มีแต่ตัง
อืมยายสมควรบอกแล้ว
บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วอ่ะเล่าใหม่ครับคุณตาครับพอดีรีใหม่ครับ
ตาตาขอรอบสามตาร
อบสามก็ได้ครับอดิศรเพิ่งมาฮะคุณยายสมควรเซลนะ
ตากล้อง
นี่ มา
มีลูกอ้อนด้วย
มา มาไม่ทันลำเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะฮะ
เล่าใหม่
เดี๋ยวตาชาญเล่าให้ฟังให้ยายสมควรถ่ายให้ตาด้วย
ครับ เมื่อวานถามคุณตาอยู่บอกว่าสูตรขวัญหรือยังเมื่อวานที่ผมถามอยู่หน้าบ้านพวกเอ่อพญานาค
เออว่าว่ามาทำพิธีเดบอนะ
เนี่ยเมื่อวานผมยังถามอยู่
จะถามอยู่
ผมเบิ่งจะคิดนะแต่ผมก็เลยฮู้ว่า เอ้ยเอาเพิ่นมายังบ่ได้สูตรเนี่ย
ยัง
เพราะว่ามื้อนี้ละเซิร์นเพิ่นหมอหมออันนั้นเพิ่นเพิ่นเอามาเอ็ดเซิร์นขึ้นมาเตะ
ให้หมอทำเพิ่นมาเซิร์นเฮิน
ครับ
เพิ่นมาโถงแล้วเราไปซื้อมา
อืม
กาวดีเอ็มเอ็มจด
ไปซื้อมาไปว่าขั้นเห็นแม้นจะขึ้นมาแต่สะนะขึ้นมาแต่น้ำแต่พื้นบาดาลนะ
ครับ
ให้ให้ขอโชคแน่
อืม
ขอโชคหน่อย
เออ
เพิ่นให้อยู่บ่ครับ
ก็เลยนะผลก็เลยมีโชค
อืม
นะผลก็เลยมีโชคเจ้าของเพิ่นน่ะ
อืม
เจ้าของเรียกว่าเป็นลูกสาวนะ
ครับผม
เป็นลูกสาวเพิ่นได้ชาติปางก่อนนะแล้วก็มีโชคก็ส่งให้น้องไปซื้ออันนี้มานี่
อืม
ก็พอเดี๋ยวไปซื้อมาบัดนี้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นถึกเลขแมันบ่ครับ แล้วก็เลยไปซื้อมา
เออที่เลขสามตัว
อ่า
ที่เลขสามตัวสองใบที่เลขท้ายสามตัวก็พอดีได้ซื้อละบ่ได้บ่ล้ำมาโลยละ
อืมอืม
แต่ว่ายังจะซื้อต่อไปเพิ่นว่านะ
อืม
แต่ว่า
เตือนเพิ่นมาแล้วบาดนี้
พี่ยาวไปลงมุดน้ำเลย
แต่มาก็ถามหาได้มามื้อนี้ถามหาไสหลางน่ะไสหลางน่ะ
ค่ะ
ก็บอกเพิ่นว่าไปทำงานเขาเขาเฮ็ดงานราชการว่ะบอกว่าสายฝนนี่ไม่อยู่
ครับ
ครับ
เพิ่นก็สิเจออยู่ว่า
อืม
ว่าล้างนี่ไม่อยู่เพิ่นจะเพิ่นจะมาเฮาล้างเพิ่นว่า
อืม
ครับ
เพิ่นเลยขอล้างยาสิ
ของล่างยาอาชี
เออยา
มันไม่ค่ะนั่นไม่เข้า
มันเลยมันเลยไม่เฮาบัดนี้มันว่าเพิ่นเลยเฮาหมอทำไปแป๊บเดียวบัดนี้ก็เลยว่าเอ้าเพิ่นว่าก็ยะดอกเพิ่นว่า
มันมีเข้าเพราะว่ายาก็มันมีเข้าเพราะมีแม่นเพิ่นมีต้องการ
เออบ่บ่บ่แม่นอันมันมีแม่นล้างอัน
บ่แม่น
ล้างล้างอันล้างเจ้าของลูกสาวเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็เลยมีเฮานะ
ค่ะ
ต่างเป็นพญานาคนี่เป็นพ่อเป็นพ่อน่ะผลแต่ศาสตร์ปางก่อน
เออแต่ศาสตร์ปางก้อนได้มีแม่นศาสตร์นี้ศาสตร์นี้คือตาศาสตร์นี่ละ
เพิ่น
ศาสตร์ปางก้อนจักปางเลยแล้ววะถ้ามีรู้จัก
เพิ่นอันชาติปางก่อนก็คือใช้ว่าเท้าคำเงินเลยมันบอกครับคุณตา
อันเท้าข้ามเงินนี่น่ะ คือพอเพิ่นเป็นศาสตร์ปางก่อน
อืม
เพิ่นน่ะบ่ซื้อขึ้นมาเองว่าเพิ่นซื้อในเลย
ครับ
ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเองได้นะ
อืม
ตายายไม่ได้ตั้งขึ้นมานะแต่ไม่ได้ตั้งขึ้นมา
ครับ
เพิ่นว่าอันอันเพิ่นน่ะเป็นเท้าข้ามเงิน
อืม
อยู่พื้นบ่บาดาล
อย่าขึ้นมา
อืม
อย่าขึ้นมาแล้วขึ้นมา
เยอะขึ้นมา
จะขึ้นมาให้โชค
ก็เลย
เพิ่นเว้านาเนาะเพิ่นเว้านาแถวแถวเพิ่นตั้งนี่มีแต่บึงเงินบึงทองเบิดว่าซั่นอยู่ใต้
มีแต่เงินแต่ค้ำทั้งพื้นบาดาล
ตั้งถือมองเลยเพิ่นว่า
ครับ
ตั้งถือมองเลยมากก็ตั้งก็ถือมองเพิ่นเพิ่นแนมเบิ่งเพิ่น เพราะว่าตั้งถือมองแล้วเพิ่นว่า
อืม
บ้านนี้ก็ ย่างแต่ทอว่าลานคือเขาดูดมาละเอ็ดอันเอ็ดทีจักสามสี่เมตรเลยเทปูนนะ
ครับ
เพิ่นน่ะเฮ้อไปตั้งไม้เฮ้อเฮ้ออันเอาเฮ้อมองดีๆนะ
ครับผม
อันหมอถ้ำเพิ่นเว้านะหมอส่งเพิ่นเว้านะ
อันนี้คือยังสิเฮ็ดปรับปรุงใหม่อีกบ่
อัน
เพิ่นเว้าก็เพิ่นก็มีแต่เว้าภาษาห้าวแล้วยามเพิ่นเว้านะ เพื่อมีฮู้จักสักคนภาษานะ
<chuckles>
เออมันเป็นภาษาของ ของเพิ่นตะกี้ตะเก้านะแต่สมัย ซาดเลือละ
ยังบ่มีภาษาบ่
อืม มาพ่อฟังมันตาก็พ่อฟังอ้อจักหน้อยว่าเป็นสำเนียงที่แน่เลยนะ
ครับ
แต่ว่าซื้อเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกอยู่ผู้นั้นอยู่หันว่าซื้อจังซั่นผู้นี้อยู่นี่ก็ซื้อจังซี่นะเพิ่นบอกอยู่ตาก็จื้อได้อยู่ซื้อเพิ่นน่ะเออลุงนั้นลุงนี้ป้านั้นป้านี้ก็
อืม
จื้อได้อยู่ อืม เพิ่นน่ะเป็นเป็นเจ้าเมืองแม่เนาะเพิ่นน่ะเนาะ
ครับ
เออเป็นเจ้าเมือง เป็นเจ้าเมืองมาดานตั้งแต่สมัยชาติเลยละ
ครับ
เรานะ อืม อันนี่ก็เป็นบริวารเนี่ยเพิ่นมาโถงยาอาซีก็ไอ้เพิ่นยังล่ำ อันเป็นบริวารนางล่ำตั้งแต่สมัยก่อน
อ๋อ
เป็นนางฟ้า
เป็นนางรำ
นางฟ้านางล่ำไปอยู่ที่เรียกล่ำเป็นดูนะ
เป็นบริวารเพิ่นเลย
บริวาร
เป็นบริวารเฉพาะจัง
จังหวัดลำ
งานเลือกกันพอดี
<chuckles>
วัน วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ จริง ๆ เราก็ไม่ได้นัดหมายกันที่จะมานะ
ครับ
แต่พอดีนั่งอยู่กับเอ็มเดอร์ แล้วก็สองหนุ่มสองหนุ่มก็มา
อือฮึ
มาก็เลยอ่ะพากันมา
มาเลย
ก็เลยได้มา ก็ได้มาพอดีเอ่อทันไม่ทันพิธีเพื่อนหรอกแต่ว่าก็ทันนางรำพอดีนางรำเพื่อนก็มาลำให้
ออกพรรษาเพิ่นว่าออกพรรษายังสิจัดใจอีกเทื่อนึง
ยังสิจัดอีกเนาะ
คือเอ็ดแต่งไปเรียบร้อยแล้วเอ็ดหานมุ่งเฮอแล้ว
ลำเอาเลิกเอาชัยก่อน
เออ แล้วแล้วยังไง แล้วยังให้เพิ่นมาให้เพิ่นมาบวงสรวงอีกเทื่อนึงเพิ่นว่านะ
ครับ
ยังละมาเบิกถุงเงินถุงคำเพิ่นว่า
อืม
ถุงเงินถุงคำ
เออเบิกถุงเงินถุงคำ เออเพิ่นเพิ่นบอกมาในนั้นเพิ่นว่านะ
ครับ
เพิ่นว่าอยู่นี่นั่นเพิ่นบ่อยากได้หยังเพิ่นรวยแล้ว
เออเพิ่นน่ะมีได้เพิ่นเพิ่น
เพิ่นรวยแล้ว
เออเงินทองเพิ่นเลยเพิ่นไม่ได้เพิ่นรวยแหละเพิ่นพ่อแหละเจ้าเมืองเพิ่นนี่นะ
มีแต่สิเอาให้ว่าซั่น
เออเพิ่นมีมีแต่สิให้เพื่อมากราบมาไหว้น่ะร่ำรวยเบิดเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
เออ
โอ้สาธุครับ
เออเฮ้ยเจ้าเอ็ดไว้เด้อเด้อเฮ้ยเจ้าเอ็ดไว้เด้อเด้อเพิ่นว่าเฮ้ยเจ้าเอ็ด
เพิ่นว่าแน่นอนน่ะ
เอ็ดอันที่อยู่เออเพิ่นว่าไว้นั้น
อืม
เพิ่นสั่งมาไปนั้นเพิ่นว่า เออเพิ่นเพิ่นสั่งมา
แต่ว่าเจ้าเพิ่นสิให้แบบเป็นเงินเป็นทองเป็นอีหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นน่ะให้หมดทุกคน
แล้วแต่ลูกหลานที่ขอเอาแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
เพื่อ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 มาขอพรเพิ่นเลยได้อันนั้นเพิ่นว่าน่ะ
โอ้
เพิ่นว่าแบบนี้
ครับผม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่านะแต่เฮาเฮาก็เชื่อจากความเพิ่นว่าก็บันทึกไว้อยู่แล้วว่า
ครับผม
น้าต่ายมาแล้วนะคะทุกคนคุณปู่มีเป็ด
อันนี้น้าต่ายมานะครับ นี่อยู่ในทีมลำใช่ไหมฮะ
คุณปู่อยู่ในเป็ด
จนนั้นเพิ่นเห็นเห็นอันนั้นเพิ่นละติดเรื่องนะฮะนะ
<laughs>
เออโทรศัพท์
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอ็มดูให้สองช่องก่อนนะคะเดี๋ยว
ครับผมอ่ะ
อันนี้มัน
ตอนนี้
กระเดิน
ขอบคุณคุณตาชาญนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ไส้เดือนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอดิศรสกลนครช่องนุกกี้คาวาอิด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะหลังจากที่ อ่าเชิญท้าวคำเงินขึ้นมาแล้วว่าน้าฝนน้าแตจะมีโชค คุณตาชาญจะมีโชคไหมนะครับ
ใช่น้าแต่น้าน้าแต่ก็จะดีขึ้นน้าฝนก็ดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นหมดในครอบครัว
อืม
ดีขึ้นหมดนะ
ครับผมอ่ะขอบคุณนะครับ
แต่แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องครอบครัวเรื่อง ร่ำรวย
สุขภาพ
เออเรื่องอยู่ดีมีสุขนี่นะ
อืม
เรื่องเจ็บเรื่องไข้จะดีขึ้นหมด
ครับ
ท่านบอกอย่างนี้นะ
ครับ